เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่ 41 ว่านฮองเฮายืนกุมมือกับสามี มองพิธีแต่งงานค่อยๆเริ่มขึ้น สำหรับคนเป็นอาเตียและอาเหนียงแล้ว วันแต่งงานของบุตรสาวนั้น เชื่อว่าบุพการีทุกคนในโลกนี้ คงทั้งอยากให้พิธีนี้มาถึง และมาไม่ถึงในคราวเดียวกัน เว่ยซื่อหลางมองร่างเล็ก ค่อยๆเยื้องย่างเข้ามาหาช้าๆอย่างเป็นสุข มองอย่างไรก็ให้รู้สึกว่าว่านอีช่างน่ารักเหลือเกิน จากตายหนึ่งครั้ง จากเป็นอีกหลายครั้ง วันนี้ได้มาแต่งงานกัน ในที่สุดก็จะได้อยู่ร่วมกันแล้ว เพียงคิดถึงตรงนี้ ความเสียใจและความทุกข์ที่ฝังอยู่ในอก ก็คล้ายตะกอนที่ถูกตีให้ขุ่นในทันที จนเขาแทบจะหลั่งน้ำตาออกมา ด้วยความรู้สึกนี้ ครู่หนึ่งก็ดีใจที่จะได้แต่งนาง อีกครู่หนึ่งก็นึกหวาดหวั่นว่านางจะยังเคืองโกรธ รักใคร่เกียดแค้นพัวพัน หัวใจของเขาคล้ายถูกบีบเข้าแล้วคลายออกไม่หยุด เห็นเจ้าสาวเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าแล้ว มองเขาด้วยแววตาใสกระจ่าง ห่วงช่างผู้หนึ่งก็แทบอยากจะคุกเข่าอ้อนวอนเด็กสาวตรงหน้าว่า เย่เอ๋อ เจ้า อย่าชังข้าได้หรือไม่ ถ้อยคำสุดท้ายของผู้ที่ตายจากที่สุดได้อย่างรากฝังลึกอยู่ในใจของผู้ที่ยังอยู่ ตอกย้ำให้เขารู้สึกผิดและเสียใจทุกเช้าค่ำ เคยคิดว่าสิ้นชีพมิอาจดับดวงใจ คราจะสิ้นใจกลับสิ้นรัก ความผูกพันระหว่างเราให้จบลงแต่เพียงเท่านี้ บุพเพและด้ายแดงขอให้แยกขาด อย่าให้มีต่อในภพหน้า รักท่านแต่ชังท่านยิ่งกว่า ชาตินี้กระจ่างใจก่อนจากลา ชาติหน้าไม่ขอพบหน้าตลอดไป นับว่าตายจากเป็นวาสนา นางจะแค้นใจถึงเพียงไหน จึงเอ่ยประโยคตัดรอนเช่นนี้ออกมาได้ เขาไม่กล้าที่จะคาดเดา ได้รู้ค่าความรักในวันที่นางตายจาก ได้อยู่เหมือนตายเช่นทุกวันนี้ หากนางยังจะแค้นเขาต่อไป เขาจะสู้ทนอยู่ต่อไปได้อย่างไร เย่เอ๋อ อภัยให้ข้าไม่ได้หรือ ได้สบแววตาใสกระจ่าง ไร้รักไร้ผูกพันตรงหน้า ดวงตาของโอรสสวรรค์ก็ยิ่งแดงก่ำแทบหลั่งน้ำตา อิงเอ๋อ ว่านอีเงยหน้ามองคนที่อยู่สูงกว่า เห็นดวงตาแดงก่ำมีอารมณ์สะท้อนไปมาต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ ก็ยิ่งทำให้นางเบิกตากว้างด้วยความสงสัยใคร่รู้ แต่งนางเป็นภรรยาสมใจแล้ว เหตุใดจึงทำท่าทางจะหลั่งน้ำตา ราวกับกำลังจะตายเช่นนั้นเล่า ที่แท้แต่งกับนางเป็นเขาดีใจหรือเสียใจอยู่กันแน่ คำนับสามี เจ้ากรมพิธีการประกาศ เมื่อเห็นว่าเจ้าสาวไปหยุดตรงหน้าเจ้าบ่าวแล้ว ผู้ร่วมพิธีในศาลเจ้าแม่หนี่ว่าล้วนอยู่ในอาการสงบ เฟิงหลิง คำนับสามี คนตัวเล็กย่อเข่าก้มศีรษะที่ปักประดับด้วยปิ่นมงคลลงต่ำที่สุด เพื่อแสดงความนอบน้อมต่อคนตรงหน้า เว่ยซื่อหลางสะกดกลั้นความรู้สึกเศร้า แล้วใช้สองมือประคองไหล่เจ้าสาว ช่วยให้นางลุกขึ้นยืน คู่บ่าวสาวได้สบตากัน ในช่วงเวลานั้นเอง เป็นเขายกยิ้ม จึงได้เห็นดวงตากระจ่างใสตรงหน้าหยี่โค้ง ในเวลาต่อมา หัวใจที่หนักอึ้งจึงค่อยคลายลงได้ในที่สุด คำนับ สิ้นคำประกาศ บุรุษและสตรีในชุดมงคลสีแดง ก็คำนับกันและกัน แล้วหันไปคำนับยังทิศเบื้องหน้า ที่มีรูปปั้นเจ้าแม่หนี่ว่า จากนั้นจึงขยับไปคำนับยังด้านข้าง อันเป็นทิศที่ตี้ฮ่องเต้และว่านฮองเฮานั่งอยู่ เพราะผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวในวันนี้ คือหวงตี้ของแคว้นฉี จึงไม่อาจทำพิธีอย่างสามัญได้ และยิ่งไม่อาจคำนับบิดามารดาของภรรยาได้ ดังนั้นจึงเลี่ยงใช้คำว่าคำนับเพียงเท่านั้น การก้มคำนับมีหลายประเภท แต่ละทิศที่คำนับนั้น แม้เจ้าสาวจะค้อมศีรษะลงต่ำทุกทิศ แต่เจ้าบ่าวนั้นจะก้มลงเล็กน้อย เมื่อคำนับเจ้าแคว้นด้วยกัน ก้มลงกลางๆ เมื่อคำนับภรรยาของตนเอง และก้มศีรษะลงต่ำเมื่อคำนับเทพเซียน ตี้ฝันเทียนเห็นลูกเขยก้มศีรษะให้บุตรสาวผิดธรรมเนียม ก็ค่อยทุเลาความโมโหลงบ้าง และเห็นถึงใจของผู้ที่หน้าด้านมาสู่ขอเจ้าปลาน้อยมากขึ้น ธรรมดาหวงตี้ของแผ่นดินไม่อาจก้มหัวให้ใคร ยิ่งเป็นสตรีด้วยแล้วยิ่งไม่สมควร หากเมื่อครู่เว่ยซื่อหลางเพียงก้มศีรษะเล็กน้อยตามธรรมเนียม เขาคงไม่หายกังวลใจ แต่เมื่อเห็นลูกเขยยอมก้มศีรษะลงต่ำเสมอกับที่ว่านอีก้มลง ก็เห็นได้ชัดว่าคนผู้นั้นแท้จริงแล้วก็ให้เกียรติและใส่ใจเจ้าปลาน้อยอยู่มาก หากยอมลงให้ตั้งแต่ต้น เช่นนี้แล้ววันหน้าย่อมรู้จักถนอมรักษา ผู้เป็นบิดาเช่นเขาเห็นแล้วก็เบาใจ คนเป็นบุรุษเช่นเดียวกัน เป็นผู้ครองแคว้นเช่นกัน มีหรือจะอ่านใจ อ่านการกระทำของคนตรงหน้าไม่ออก ตึ้ง เสียงกลองดังขึ้น บ่าวสาวเดินเคียงกันไปยืนต่อหน้ารูปปั้นเจ้าแม่หนี่ว่า เทพผู้สร้างและประทานสรรพชีวิต เหล่ามนุษย์และสัตว์ล้วนเป็นผลงานของเจ้าแม่ ถวายพัด เจ้ากรมพิธีการประกาศขั้นต่อไป ว่านอีลดพัดลง แล้วส่งพัดเล่มนั้นให้กับผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า เว่ยซื่อหลางมองรอยยิ้มงดงามบนใบหน้าของเจ้าสาว แล้วรับพัดนั้นส่งต่อไปให้นางกำนัลที่ด้านข้าง ปลอบใจตนเองว่าถึงนางจะไม่รักเขาก็ช่าง ขอเพียงนางยิ้มได้เช่นนี้ เขาก็ควรมีความสุขได้แล้ว หลายปีก่อนได้ยินว่านางตกม้าจนสูญเสียความทรงจำ เขาที่ควรดีใจกลับนึกเสียใจมาตลอด หากเลือกได้เขาย่อมอยากให้นางแค้นเขาต่อไป เพราะหากนางยังแค้นเขาอยู่ ในแค้นนั้นย่อมยังเหลือรัก เพราะยังรักจึงยังแค้น เช่นนี้จึงจะดี ดีกว่าแววตาว่างเปล่าเช่นนี้ เริ่มพิธีอภิเษก สิ้นคำประกาศ โต๊ะตัวใหญ่ก็ถูกยกมาตั้ง เบาะนั่งถูกนำมาวางไว้ให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ทรุดตัวลงนั่งหันหน้าเข้าหาผู้ร่วมงาน เบื้องหลังเป็นเจ้าแม่หนี่วายกมือประทานพร ถวายเครื่องเสวย นางกำนัลที่รออยู่ เมื่อได้ยินเสียงสั่ง ก็ยกอาหารเดินตามกันเข้ามาตามลำดับ โบราณว่าเมื่อผัวเมียไหว้ฟ้าดินครองคู่ ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ยามมีร่วมเสพสุข ยามทุกข์ร่วมทนอดอยาก สามีเป็นแผ่นฟ้าของภรรยา ภรรยาก็เป็นผืนดินของสามี ฝ่ายหนึ่งปกป้องฝ่ายหนึ่งรองรับ เช่นนี้จึงจะดี เริ่มเสวย เช่นเดียวกับการกินอยู่ ผู้เป็นสามีต้องเป็นผู้นำที่ดี ภรรยาก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดี ถ้วยข้าวขนาดพอดี ถูกยกส่งให้เว่ยซื่อหลางก่อน เมื่อเขาผุยข้าวเข้าปากแล้ว3คำ จึงส่งถ้วยข้าวและตะเกียบนั้นให้ว่านอี ปลายนิ้วงามรับถ้วยและตะเกียบมา แล้วค่อยๆกินข้าวที่เหลือในถ้วย3คำ ร่วมใช้ตะเกียบเดียวกัน และข้าวถ้วยเดียวกัน ก่อนจะส่งถ้วยข้าวที่เหลือนี้ให้นางกำนัลที่ด้านข้าง ข้าวที่เหลือในถ้วยนี้สื่อถึงนิมิตอันมงคล ว่ากินถึงสองยังเหลือกินเหลือใช้ถึงลูกหลาน หมูย่างทั้งตัวถูกประคองเข้ามา เป็นลำดับถัดไป นางกำนัลที่ด้านข้างทำหน้าที่เฉือนเนื้อออกมา2ชิ้น ก่อนจะประคองจานนั้นส่งให้ฉีหวงตี้ เมื่อเว่ยซื่อหลางหยิบเนื้อชิ้นหนึ่งเข้าปากแล้ว จึงส่งจานที่เหลือเนื้ออีกชิ้นให้ภรรยา ว่านอีน้อยหยิบเนื้อหมูชิ้นนั้นเข้าปากแล้วค่อยๆเคี้ยวอย่างช้าๆในใจเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันของสามีภรรยาผ่านพิธีการทีละน้อยร่วมใช้ร่วมอยู่และแบ่งปันนางที่สุดก็ค่อยๆยอมรับว่าบุรุษที่อยู่ด้านข้างเป็นสามีลำดับสุดท้ายคือน้ำแกงเมื่อเว่ยซื่อหลางตักน้ำแกงเข้าปากแล้วส่งมาให้ใบหน้าน้อยๆของว่านอีก็พลันแดงเรื่อเมื่อเห็นเกี๊ยวตัวเล็กๆ5ตัวห่อพิเศษลักษณะเป็นเกลียวเป็นการอวยพรให้มีทารกตัวขาวอ้วนท้วนมากมายในวันหน้านางขัดเขินยิ่งตักเกี๊ยวกินตัวหนึ่งก็ยิ่งอับอายกว่าจะข่มใจกินเกี๊ยวให้หมดทุกตัวใบหน้าของนางก็ร้อนเผาราวกับมีไฟมาลุกไหม้ว่านฮองเฮาได้แต่อมยิ้มเมื่อเห็นบุตรสาวเขินอายจนหน้าแดงจัดกระทั่งลำคอยังกลายเป็นสีชมพูแคว้นฉีในอดีตรุ่งเรืองมาได้ก็เพราะบรรพชนเป็นโจรเถื่อนปล้นเรือสินค้าในยุคต่อมาแม้จะมีพิธีการประเพณีเช่นสามแคว้นแต่กระนั้นพิธีแต่งงานของคนเถื่อนก็ยังคงแฝงในการเกี้ยวพาอย่างเปิดเผยอยู่มากคนต่างแคว้นจึงมักเรียกคนแคว้นฉีในที่ลับว่าพวกคนเถื่อนในสามแคว้นนั้นกำหนดพิธีแต่งงานคล้ายคลึงกันคลุมผ้าแต่งเข้าบ้านยามเข้าหอจึงค่อยกินอาหารไม่บังคับให้สามีภรรยาแบ่งปันอาหารเช่นนี้แต่สำหรับคนเถื่อนโจรถ่อยแล้ว การยอมให้สตรีนั่งเคียงข้างแบ่งปันอาหารก็ไม่ต่างอะไรกับการยกย่องพิธีแต่งงานที่ยกโต๊ะอาหารมากินนอกห้องหอเช่นนี้ก็เพื่อประกาศว่าสตรีผู้ร่วมกินดื่มต่อมือกันนั้นเป็นสตรีของผู้ใดเป็นบุรุษผู้นั้นยกย่องให้เกียรตินางเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่าจะปกป้องนางและแบ่งปันให้นางทั้งอาหารและชีวิตเคราะห์ดีที่สมัยก่อนนางแต่งให้ตี้ฟันเทียนแคว้นฉินไม่ได้มีประเพณีเช่นนี้หาไม่คนไม่เต็มใจเช่นนางเขาส่งอะไรมาให้ย่อมทุ่มเข้าใส่หัวคืนกลับหมูก็จะปาใส่หน้าน้ำแกงต้องถูกสาดใส่เสื้อผ้าเกี๊ยวตัวน้อยๆย่อมกระเด็นกระดอนกองอยู่บนพื้นลูกหลานอ้วนกลมอย่าหวังจะมี นับว่าตี้ฝันเทียนยังเคราะห์ดีอยู่มาก ถวายสุรามงคล ลูกน้ำเต้าแก่สีเหลืองเข้มถูกประคองเข้ามาแล้วแยกออกเป็นสองชิ้นกลายเป็นถ้วยสุรามงคลน้ำเต้ามีความหมายสื่อถึงความยั่งยืนการใช้ถ้วยเหล้าน้ำเต้าจากผลลูกเดียวกันจึงเป็นการอวยพรให้การสมรสครั้งนี้ยืนยาวสามีภรรยารักใคร่เป็นหนึ่งเดียวนั่นเองเหล้านารีแดงถูกเทลงบนถ้วยน้ำเต้าแล้วส่งให้คู่บ่าวสาวดื่มพร้อมกัน ซึ่งนี่ย่อมเป็นอุบายของคนแคว้นฉี หนุ่มสาวแต่งงานโดยมากไม่รู้จักหน้าค่าตา เมื่อต้องร่วมดื่มพร้อมกัน หากไม่เหลือบมองกัน มีหรือจะดื่มพร้อมกันได้ บรรพชนคนแคว้นฉีช่างเหลือร้าย ว่านอีหน้าแดงขึ้นอีก ยามสบสายตากับสามี เมื่อยกสุราขึ้นดื่ม แม้นางจะเคยดื่มเหล้านารีแดง ร่วมกับอาจารย์มามากต่อมากทว่าครั้งนี้กลับแตกต่าง เหล้านารีแดงในน้ำเต้ามีความร้อนระอุบางอย่าง ที่ซาบซ่านราวกับมีถุงร้อนมาห่อหุ้มหัวใจในฉับพลัน เสร็จพิธี สิ้นคำประกาศก็พลันมีมือใหญ่เอื้อมมากุมมือของนาง ว่านอีหันไปมองใบหน้าสามี ขณะลุกขึ้นยืนตามการชักนำของเขา แล้วสบสายตากันและกัน ท่ามกลางเสียงอวยพรสะท้อนก้องไปทั่วทั้งศาลมงคล ยินดีกับฝ่าบาทและฮองเฮาพะยะค่ะ เหล่าทหารที่รบรากับแคว้นฉินมานาน ตะโกนรับกันเป็นทอดๆ เว่ยซื่อหลางกระชับมือภรรยา ว่านหวี เจ้าเป็นฮองเฮาของข้าแล้ว ต่อไปแคว้นฉีก็คือบ้านของเจ้า ว่านหวีก้มหน้าลงด้วยความขัดเขิน เดิมทีแล้วนางตั้งใจมาสวมหน้ากากชิงดี ไม่คิดจริงๆว่าผู้ที่นางแต่งให้จะเปิดเผยใจง่ายดายถึงเพียงนี้ นางต่อให้ตั้งใจมาอย่างไร ที่สุดกลับเขินอายจนต้องตอบกลับเสียงแผ่วเบาผิดนิสัยว่า เพคะ เจ้าไปล่ำลาท่านพ่อตาและท่านแม่ยายเถอะ ข้ามีเรื่องต้องรีบกลับไปจัดการ คงมีเวลาให้เจ้าได้ไม่มากนัก เว่ยซื่อหลางเห็นตี้ฮ่องเต้และว่านฮองเฮากำลังมองมาด้วยสายตาทุกข์ร้อน จึงเอ่ยปากอนุญาตให้ภรรยาไปอำลา หม่อมฉันเข้าใจเพคะ ว่านหวี่รับคำอย่างว่าง่าย แล้วรีบก้าวเท้าไปหาอาเตียอาเหนียง กล่าวกันว่าสตรีเติบใหญ่เมื่อออกเรือนนั้นชั่วพริบตา นางที่เมื่อวานร่ำไห้อยู่ในอกอาเตีย กลับเติบโตขึ้นเมื่อผ่านพ้นพิธี ดั่งเรือที่ต้องล่องออกจากฝั่ง เมื่อเรือยังอยู่บนพื้นดิน ย่อมต้องกลัวน้ำ ต่อเมื่อเรือลงน้ำแล้วก็ไม่กลัวน้ำอีก มีแต่จะมั่นใจและล่องออกไป ไม่มีเรือลำไหนที่ลงน้ำแล้วยังคลานขึ้นไปบนดิน กลายเป็นเรือไม่เป็นเรือ สตรีที่ออกเรือนก็เช่นกัน สิ้นพิธีก็เป็นผีสกุลอื่น หนทางกลับหลังลังเลไม่เหลืออีก จะตั้งใจหรือไม่ก็คือผิด อย่าได้คิดรำพันฝันเป็นอื่น ฝากให้ตรองวอนตีนกาให้ข้าฟื้น ให้เป็นตื่นหนึ่งฝันได้หรือไม่ อาเตีย อาเหนียง ว่านหวีวิ่งเข้าไปหาผู้ให้กำเนิดทั้งสองทั้งน้ำตา ยินเสียงเขาสัตว์ถูกเป่าดังวู่ ก็รู้ในทันทีว่านั่นคือสัญญาณเคลื่อนทัพจากทะเลใหญ่ หัวใจของบุตรสาวผู้หนึ่งพลันหนาวเหน็บ ใกล้ถึงตัวอาเตียและอาเหนียง นางที่แต่แรกหมายใจจะวิ่งเข้าไปโอบกอด กลับกระแทกเข่าลงกับพื้น คำนับศีรษะสะอื้นไห้ อาเตีย อาเหนียง ลูกอกตัญญูยิ่ง เติบใหญ่ มิได้ทำหน้าที่บุตร ผู้ให้กำเนิดแก่ชรา มิได้เลี้ยงดู เป็นบุตรอกตัญญู ขอพวกท่านรักษาตัวด้วย นึกถึงอดีตว่าอาเตียเคยรักเคยเอาใจให้ท้ายนางเพียงใด ว่านอีก็ยิ่งสะอื้นไห้จนไหล่สั่น คิดถึงว่ามารดาเอาใจใส่รักใคร่นางแค่ไหน หัวใจของบุตรสาวผู้นี้ก็ราวกับถูกกรีดให้หลั่งเลือด แหงนหน้ามองพวกเขาที่กำลังยืนร่ำไห้ ว่านอีก็ยิ่งเสียใจ กอดเข่าอาเตียได้ก็รวบขาอาเหนียง ร้องไห้เสียงดังออกมาว่านฮองเฮาหลั่งน้ำตา ฝ่ามืองามทาบลงที่ปาก พยายามกลั้นเสียงสะอื้นไห้ของตนเอง ยิ่งเจ้าปลาน้อยกอดขานางร้องไห้ ราวกับเด็กเล็กเช่นนี้ นางที่ทำใจมาตลอด ก็ยากจะสะกดกลั้นจิตใจ แตะมือซ้ายลงบนศีรษะเล็ก หมายจะปลอบโยนบุตร แต่กลับยิ่งต้องร่ำไห้ เมื่อนึกได้ว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่นางจะได้สัมผัสว่านอี ที่สุดแล้วจากที่ตั้งใจจะปลอบโยนบุตรกลับกลายเป็นว่าว่านฮองเฮาว่าสองแขน ดึงบุตรสาวขึ้นมากอดร้องไห้ฮือเสียงดังอีกคน ตีฝันเทียนเม้มปากแน่นสองตาแดงก่ำในตามังกรไหวขยับเป็นระลอกคลื่นอุ่นร้อน เมื่อถูกบุตรสาวสุดที่รักโขกศีรษะคำนับกล่าวอำลา แล้วร่ำไห้อยู่กับเขาอาเตียเช่นเขาร้าวลึกอยู่ในอก นึกถึงอดีตตอนที่นางยังเยาว์น่ารักน่าเอ็นดูเพียงไหน ปากน้อยๆช่างพูดช่างว่าเพียงใด หัวใจบิดาพลันหลั่งโลหิต อยากจะโห่ร้องร่ำไห้ ให้สมกับความเสียใจที่กักเก็บเอาไว้ในอก แต่ที่สุดด้วยฐานะฮ่องเต้ของแว่นแคว้น กลับบีบให้บิดาเช่นเขา ได้แต่ยืนนิ่งเสียใจไว้ภายใน ทว่าครั้นได้ยินเสียงสะอื้นของภรรยาและบุตรปะปนกันเสียงดังเช่นนั้น สองแขนของผู้ครองแผ่นดินที่ควรรักษากิริยากลับคว้าเอาภรรยาและบุตรมาโอบกอดไว้แน่น ตี้ฝันเทียนแหงนหน้ามองเพดาน หยดน้ำสีใสไหลตกลงจากหางตาเป็นทางยาว ยากเหลือเกินที่จะเอ่ยคำล่ำลากับลูกรัก ยากนักยากยิ่ง ว่านหวี เจ้าร้องไห้ เช่นนี้จะให้อาเตียตัดใจได้เช่นไร ตี้ฝันเทียนเอ่ยปากถามบุตรด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ฮือ ได้ยินคำถามบาดใจ ว่านหวีก็ร้องฮือออกมา แทบจะทิ้งตัวลงกับพื้น แล้วกรีดร้องร่ำไห้ ทำให้บิดาต้องเสียใจถึงเพียงนี้ ทำให้อาเหนียงต้องทุกข์ใจสาหัส นาง อาเตีย อาเหนียง ฮือ เสียงเป่าเขาสัตว์ลากยาวให้สัญญาณเคลื่อนพล เหล่าเรือนับหมื่นลำที่ลอยเต็มทะเลพลันทิ้งฝั่งลอยลำจากไปในทันที กระทั่งถึงแถวขบวนสุดท้าย วานอีคุกเข่าลงตรงท้ายเรือ คำนับอาเตียและอาเหนียงอีกครั้ง เงยหน้าขึ้นมา ยังเห็นมารดาร่ำไห้อยู่ในอกอาเตีย นางก็ได้แต่คุกเข่าหลั่งน้ำตาอยู่เช่นนั้น กระทั่งแคว้นฉินหายลับไปกับตา กองเรือเปลี่ยนรูปกระบวนเพียงครู่ เรือพระที่นั่งจึงถูกอารักขาไว้ตรงกลาง ไกลออกไปเป็นเรือรบ50 ลำของแคว้นฉินที่ตามมาอารักขาเฟิงหวา ซึ่งจะไปเยือนแคว้นฉีในฐานะน้องภรรยาและฉินไทจือ ลุกขึ้นเถิด วันหน้าหากมีโอกาสข้าจะพาเจ้ากลับมาเยี่ยมท่านพ่อตาและท่านแม่ยายอีกครั้ง เว่ยซื่อหลางประคองร่างเล็กให้ยืนขึ้น ปลายนิ้วแกว่งลูบน้ำตาบนผิวแก้มใสเบาๆ บรรดานางกำนัลติดตามเห็นเช่นนั้น ก็รีบพากันถอยหลบไปทันที อย่างรู้หน้าที่ ฝ่าบาทได้ฟังคำสัญญาในวันหน้า น้ำตาของดารุณีผู้หนึ่งก็รื้นไหล ทรงสัญญาแล้วนะเพคะ แม้คำสัญญาจะฟังดูเลื่อนลอยทว่านางกลับอยากจะเชื่อ เชื่อว่าจะได้กลับมาพบหน้าอาเตียอาเหนียงอีกสักครั้ง แขนแกร่งรั้งเอวเล็กเข้าแนบชิด ก้มใบหน้าลงกระซิบชิดใบหูขาว หากคลอดองค์ชายได้เมื่อไร ทันทีที่ลูกครบ3 เดือน จะพาเจ้ากลับมาเยี่ยมบ้าน เช่นนี้ดีหรือไม่ ฝ่าบาท ได้ฟังคำสามี เจ้าปลาน้อยก็ร้องเสียงหลง ใบหน้างามแดงก่ำ น้ำตาแห้งในทันที เมื่ออารมณ์เปลี่ยนไปในฉับพลัน ยิ่งเงยหน้าขึ้นสบตากับเขา นางก็ยิ่งขัดเขิน องค์ชายอะไรเล่า เพิ่งจะแต่งกันวันนี้ ได้ยินเสียงร้องของภรรยา ได้เห็นสีหน้าแดงเรื่อเย้ายวนใจเช่นนี้ คนเป็นสามีเช่นเว่ยซื่อหลางย่อมเป็นสุข ขอเพียงทำให้นางยิ้มได้ ต่อให้ภายหน้าการนำพาฮองเฮาและองค์ชายของแคว้นกลับมาที่แคว้นฉินจะผิดจารีต แต่เขาย่อมไม่กลับคำ ฝ่าบาทพะยะค่ะ เฉินมามาให้มาเตือนว่ายังเหลือพิธีเข้าหอพะยะค่ะ หลงเคอเสี่ยงตายเข้ามารายงาน พิธีแต่งงานในศาลเจ้าแม่นี่ว่า กินเวลาตั้งแต่เช้าจนบ่ายคล้อย กว่าองค์หญิงจะทรงล่ำลาบ้านเดิมจนพอพระทัย ตะวันก็เกือบจะตกดินแล้ว ยามนี้ออกเรือมากว่า2 เค่อ ก็ยิ่งเห็นสมควรว่าต้องทำพิธีให้แล้วเสร็จ ธัญพืชมงคล ถั่วเขียวถั่วแดง ลูกบัวและลำไย ก็โปรยลงบนเตียงเรียบร้อยแล้ว ขาดแต่คน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ